สวัสดีค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสิริธนากิจ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นธรรมบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ พาหังสัมมิเชวะเอมเววะสทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังเอปอภิวาเทวตาเอกมันทังอทังสุเอกมันทังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมณโยปาวทัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอาปาราชิตสังขันติอัตโกอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตตระภิกขโวสมาตหังสุจิตังอัตตโนอุชุมกังสุสารทิวะเนตานิกหิตวาอินทยานิรขันติปันติตาติ อัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเสตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลัง อินทคีลังอิน โอหาจเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอภยภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายภิกขุสังฆจยันเยปิเตภิกขเวอเหสุอติมัตตรังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตระมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยยะถาปีมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตามทรังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตระมเยวะเทวตาสันนิปติตา สันนิปติตาอภวิสันติเยยะถาปีมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสสาทุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควะอิตถาโพจาสิโลกมนุขสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหาสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาภิปสันนมะมาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวานิกปิลวัฏเวตโตอามันตะยิสถาสาวเกสารเรระเตเทวกายาอภิกตาเตวิชาภคิกโวเตจะอตัมปักมกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหงยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสาสังอะทะสัตรุงอตังเอเกสาสนังอมนุสานาทัตคุงอเปเกนันตมัตคุงทิสาสภาพุทธาอหุงแต่จะสัพพังอภิญญายาวาวะคิตวานาจักขุมาตโตอมันตายิสสาสาวเกสารเรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาภิกขโวเวโวหังกิติสามิคิราหิอนุบุปโสสัตตสหสาวยคาภุมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหสาเหมวตายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสหสสหสายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามินตาปัญจสตายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังพิมพิโรราชาไหโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหสังยะขานังปายุรูปสาสติกุมพิโรราชาไหโกโสภคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตระโคปสาสติคันธมานังอธิปติมหาราชาสัสโสปุตตปิตสาภหาโวอินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิโนโหตปสาสติกุมนังอธิปติมหาราชาสัสโสปุตตปิตสาภหาโวอินทนามามหัตพลา อิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันตทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุทธปิตสะพหาโวอินทนามา มหัตพลาอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุทธปิตสะพหาโวอินทนามา มหัตพลาอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตระโคทักกิญาณวิรุหโกปัจจิมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตุโรเตมหาราชาสมันตาจรุทิสาทันทรักมานาอัถังสุมาเนกาไปละวัฏเวเตสังมายามิโทตัสสะอาคูวันจานิกาสทามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนจันท จันทโนกามกามเสโถจะกินโนมันทุนิมันทุจะปานาทุโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธโปนโรชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริวัจสาเอเตจันเจจะราชาโนคันธภาสหราชพิโมทมานาอภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสาตัญจกากรรมรัสตราอาคูอะปายาคาสายติพิยามุนาทัตตหาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอรามันโนมหานาโคโสปคสิมิติงวนังเยนะคะราเชสหสารันติทิพทิทิพาทิทา ทิชาปักขิวิรุสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัตปตา จิตราจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาจารณมกังสุพุทธังจิตาวชิรหะเทนะสุมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิจิสุจิติจะปหาราโทนโมจีสหสตันจะปริพุทธานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาพลิงเสนังราหุปทมุปะกมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตสกายาสเพนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนรุจะเทวาสหารีจะอัจมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปรักขิตานักขตานิปุรักขิตาวาอาคูมันทวลหากาวสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุรินทโททัสสิเตสกายาสเพนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอาถาคูสาภูเทวาชลามาขิสิขาริวาอาริตกาจารุชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรรุจิราอาคูอาอาคูวาสวัสเนสิโนทัสสิเตสกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสามานา มหาสามานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสสิเตทกายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสา อาคูเวคานาสาสหโอทาตายาหังปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสตามตาหารคชามิสกายายสัสสิโนทานายังอาคาปชุญโยสิสาอภวิสติทัสเสติทกายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนมันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเคมิยาดุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาอาจอาสวานามนิมารติโนอากูอัฏฐากูปรานิมิตาทัสเสติทกายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนมันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติ วนัง สัทเถเทเรวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนาวันเวเยนะอคันฉุงเยจันเยสะทิสาสหะปวุตชาติมะขีลังโอคตินนามะมาสวังทะเคโคคตรังนาคังจันทวาสิตาสิตังสุภมาปรมาโตจัปปุตตะอิติมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคสิมิติวนาสาสพมโลกานังมหาพรหมพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากโยสัสสิโสทัสเสตะอิสระอาคูปัญเจกะวะสาวัตติโนเตสัญจะมัตตโรอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพอภิกันเตเสนเทเตเวสะโพมะเกมาริเสนะอภิกามิปัญจกนาสามันทิยังเอถคณะทพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโมมาโวมุสิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตวนาเพระวังยถาปวุชโกมิโคทานายันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวนาจกุมาตโตอามันตะยิสถาสาวเกสารเนรเตมารเสนาอภิกันตเตวิจารภิกโวเตจะอตัมปักมะกรุงสุทวพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามงเลสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิจสังคามาพยาติตายสัสโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปราเมสุรา สิทธิสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสุมุทธาภูตุงคังคาจะสะพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทติอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะคะคุณละตนละนิสัยนิรายเสไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีราโสภีนาเคนทานาคีปิศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณนามุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุละคันทกชัยยะชัยยะคชคนนรุตงสุการะผู้ชงสีหพยคาธิปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณาสุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังครารัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรผู้ชาเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุหะโควิรุปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัฏฐารสมเหเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยรามโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะชัยยตถาภมพัมมะคณามเหสโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจ จะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมะโตอะยังมารัสสะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมะโตอายังมารัสสะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมารัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสะพัมมะคณามหิสิโนชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันนันทิวัตตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปะโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปะสุปปาตังสุหุติตัง สุขะโนสุมุหุโตจะสุยุถังพัมมะจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันทัเทปทักขิเน เตอัฏฐลทาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสพเพหิยาติภิ สุนันตุโภโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอัตถิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินา ชินาสาสนัง ยากจิปัฏฐนาเตสังสพเพปูเรนตุมโนรถา ยุทธกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสตัง เอกังสัมมยังภควาสาวัตถียังวิหารติ เชตวะเนอนากะปิทิกัสสะอาราเมตระโหภควาอาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพระพันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจสสุงภควาอิตถาโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติ อภิสัมพุทธวา อภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมนตวาอจิกติ เทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติ ตั้งตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมนติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมนตวาอจิกติเตเสติปัญญาไปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติ อุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสมเมนติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมนตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจะภควาอัตตนมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahesina maccunā. การผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนี มุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. ความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā.
ปฏิทนาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเพกเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเดนะภวันตุปุชิตาโสติงกโรนเตถาวิหารมันทะเร เทราชมัชชานวกาสภิกโวสารามิกาทานาปฏิอุปสกาข้ามาจเทสานิข้ามาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสัพเพปิพุทุกขสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจบุครา สังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาสัมมาทารังปเวชโตการเทโวปวัสสุ ปวัสตุพุทธิภาวายะสัตตนังสามิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันตุสปุตตกัง เอวังธรรมเมนาราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสุสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุฆาชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเตหนะรักขมันทิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเตหนะรักขมันทิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยัง อะ ปัจเจกานันจะยังพรังอาหันตานันจะเทนะรักขมันทิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเตนะรักขมันทิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเตนะรักขมันทิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเตนะรักขมันทิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเตนะรักขมันทิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเตนะรักขมันทิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเตนะรักขมันทิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามต่อตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอโมเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ